บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ และวันนี้นะครับเราพบกันประจำ วันอาทิตย์ที่สองเดือนตุลาคมปีคศ สองพันสิบหกนะครับในหัวข้อ พระเจ้าทรงย้ำเตือน และพระวจนะของพระเจ้าที่จะศึกษาร่วมกันในวันนี้ ก็ปรากฏอยู่ใน พระธรรมมาระโกบทที่แปด ข้อ สิบเอ็ดถึงยี่สิบเอ็ด นะครับ พระธรรมมาระโกบทที่แปด ข้อ สิบเอ็ดถึงข้อยี่สิบเอ็ด ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ พวกฟาริสีออกมาและเริ่มโต้เถียงกับพระองค์ ขอพระองค์สำแดงหมายสำคัญจากฟ้าสวรรค์ หมายจะทดลองพระองค์ พระองค์ทรงถอนพระทัยแล้วตรัสว่า คนยุคนี้แสวงหาหมายสำคัญทำไม เราว่าแก่เจ้าทั้งหลายจริงๆว่า จะไม่โปรดให้หมายสำคัญแก่คนยุคนี้ และพระองค์เสด็จไปจากเขาและลงเรือข้ามฟากไปอีก ฝ่ายเหล่าสาวกลืมเอาขนมปังไปและในเรือเขามีขนมปังอยู่ก้อนเดียวเท่านั้น พระองค์ทรงกำชับเหล่าสาวกว่า จงสังเกตและระวังเชื้อแห่งพวกฟาริสี และเชื้อแห่งเฮโรดให้ดี เหล่าสาวกจึงพูดกันว่า เพราะเหตุที่เราไม่มีขนมปัง เมื่อพระเยซูทรงทราบจึงตรัสแก่เขาว่า เหตุไฉนพวกท่านจึงพูดกันและกันถึงเรื่องไม่มีขนมปัง ท่านยังไม่รู้ และไม่เข้าใจหรือ ใจของท่านมืดมัวหรือ มีตาแล้วยังไม่เห็นหรือ มีหูแล้วยังไม่ได้ยินหรือ ท่านทั้งหลายจำไม่ได้หรือ เมื่อเราหักขนมปังห้าก้อน ให้แก่คนห้าพันคนนั้นท่านทั้งหลายเก็บเศษที่เหลือนั้นได้กี่กระบุง เขาทูลตอบว่า ได้สิบสองกระบุง เมื่อเราแจกขนมปังเจ็ดก้อนให้แก่คนสี่พันคนนั้นท่านทั้งหลายเก็บเศษที่เหลือได้กี่ตะกร้า เขาทูลตอบว่า ได้เจ็ดตะกร้า พระองค์จึงตรัสแก่เขาว่า พวกท่านยังไม่เข้าใจหรือ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและก็เนื้อหาจากพระวจนะของพระเจ้านะครับซึ่งก็ปรากฏอยู่ใน พระธรรมมาระโกบทที่แปดข้อสิบเอ็ดถึงยี่สิบเอ็ด นะครับศึกษาร่วมกันกับรายการมานาประจำวันสำหรับวันนี้นะครับหัวข้อ พระเจ้าทรงย้ำเตือน คุณผู้ฟังครับเพื่อนของผมคนหนึ่งที่ชื่อบ๊อบฮอร์เนอร์เขาเรียกพระเยซูว่าเจ้าแห่งการเตือนความจำคุณผู้ฟังครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะเราเป็นคนช่างสงสัยและก็ลืมง่าย ไม่ว่าพระเยซูจะทรงได้เคยตอบสนองความต้องการของคนที่มาหาพระองค์เมื่อยังทรงอยู่ในโลกมากมายหลายครั้งนะครับแต่สาวกพวกแรกของพระองค์ ก็ยังคงกลัวว่าตนเองจะขาดแคลนและก็ขัดสนนะครับ พวกเขาได้เห็นการอัศจรรย์แล้วแต่พวกเขาก็ยังไม่เข้าใจความหมายที่แท้จริงที่พระองค์ทรงต้องการให้พวกเขาจดจำ คุณผู้ฟังครับระหว่างข้ามทะเลกาลิลีนะครับเหล่าสาวกลืมเอาขนมปังมาและเริ่มคุยกันเรื่องนี้นะครับพระเยซูถามพวกเขาว่าท่านยังไม่รู้และไม่เข้าใจหรือ ใจของท่านมืดมัวหรือ มีตาแล้วยังไม่เห็นหรือมีหูแล้วยังไม่ได้ยินหรือท่านทั้งหลายจำไม่ได้หรือ คุณผู้ฟังครับจากนั้นพระองค์ทรงย้ำเตือนว่า ตอนที่ทรงเลี้ยงคน ห้าพัน คนด้วยขนมปังห้าก้อน พวกเขายังเก็บ ขนมปังที่เหลือได้อีกสิบสองกระบุง และเมื่อทรงเลี้ยงคน สี่พัน ด้วยขนมปังเจ็ดก้อน พวกเขาเก็บได้เจ็ดกระบุง จากนั้นจึงตรัสแก่เขาว่าพวกท่านยังไม่เข้าใจหรือ คุณผู้ฟังครับ การที่พระองค์ทรงดูแลความต้องการฝ่ายร่างกายอย่างอัศจรรย์ชี้ให้เห็นความจริงที่ยิ่งใหญ่ว่าพระองค์ทรงเป็นอาหารแห่งชีวิตและพระกายของพระองค์จะต้องถูกหักเพื่อพวกเขาและพวกเรา นะครับทุกครั้งที่เรารับขนมปังและน้ำองุ่นในพิธีมหาสนิท เราก็ได้รับการย้ำเตือนให้คิดถึงความรักและการเลี้ยงดูอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า คุณผู้ฟังครับในพิธีมหาสนิทนะครับพระเยซูทรงให้มีสิ่งที่ย้ำเตือนถึงการเสียสละของพระองค์ไว้ ให้คุณผู้ฟังนะครับไปทบทวนด้วยการอ่านใคร่ครวญนะครับ จากพระวจนะของพระเจ้าดังต่อไปนี้นะครับ พระธรรมมัทธิวบทที่ยี่สิบหก ข้อสิบเจ็ดถึงสามสิบ นะครับ พระธรรมลูกาบทที่ยี่สิบสอง ข้อสิบสี่ถึงยี่สิบ นะครับ แล้วก็พระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบเอ็ด ข้อยี่สิบสามถึง ยี่สิบหก คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีข้อสงสัยหรือมีคำถามเพิ่มเติม ก็สามารถส่งคำถามติดต่อมายังทีมงานของเราได้นะครับหรือสนใจสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับภารกิจมานาประจำวันรวมไปถึงนะครับ ต้องการอยากจะนำรายการมานาประจำวันนะครับที่รับฟังในขณะนี้ไปเปิดออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุ หรือเป็นเสียงตามสายในสถานที่ต่างๆก็แจ้งความประสงค์ติดต่อกันเข้ามาได้ นะครับและทั้งหมดนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ผ่านช่องทางดังต่อไปนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตรจากหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวันตู้ปน สามห้า ปนฝ หัวหมากกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางโทรศัพท์นะครับติดต่อได้ที่หมายเลขศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก ถึง เจ็ด และก็เว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี มาถึงในช่วงสุดท้ายของรายการก่อนจากกันไปข้อคิดสำหรับวันนี้นะครับได้กล่าวไว้ว่า พระเจ้าทรงใช้พิธีมหาสนิทย้ำเตือนเราว่าพระองค์ทรงรักและทรงเลี้ยงดูเรา และทั้งหมดนี้ก็คือรายการมานาประจำวันสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันนะครับและผมสันทัดพร้อมกับทีมงานจะต้องล่ำลากันไปก่อนนะครับกลับมาพบกันใหม่กับรายการมานาประจำวันในโอกาสครั้งต่อไปและสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
เฝ้ามองดูที่บนพระหัตถ์ ขององค์พระเยซู ที่ถูกตรึงไว้ด้วยตะปู อยู่บนกางเขนที่ทุกข์ทน ความเจ็บปวดร้าวทั่วพระกาย จนถึงวายพระชน เพื่อไถ่บาปของเราทุกคน นี่คือความรักที่ยิ่งใหญ่ ด้วยรอยบาดแผลที่ถูกเฆี่ยนบนพระกาย ลูกจึงได้ รับการรักษาสมบูรณ์ ด้วยพระโลหิตที่ไหลหลั่งลงสู่พื้นดิน ลบล้างสิ้น บาปเวรคำแช่งสาป เฝ้ามองดูที่บนพระหัตถ์ ขององค์พระเยซู ที่ถูกตรึงไว้ด้วยตะปู อยู่บนกางเขนที่ทุกข์ทน ความเจ็บปวดร้าวทั่วพระกาย จนถึงวายพระชน เพื่อไถ่บาปของเราทุกคน นี่คือความรักที่ยิ่งใหญ่ ด้วยรอยบาดแผลที่ถูกเฆี่ยนบนพระกาย ลูกจึงได้ รับการรักษาสมบูรณ์ ด้วยพระโลหิตที่ไหลหลั่งลงสู่พื้นดิน ลบล้างสิ้นบาปเวรคำแช่งสาป ขอประกาศการวายพระชน ทุกครั้งที่ได้กิน และดื่มจากถ้วยนี้ ด้วยรอยบาดแผลที่ถูกเฆี่ยนบนพระกาย ลูกจึงได้ รับการรักษาสมบูรณ์ ด้วยพระโลหิตที่ไหลหลั่งลงสู่พื้นดิน ลบล้างสิ้น บาปเวรคำแช่งสาป